มา คิดว่าน่าจะรอดแล้วนะ เพิ่มเร่งความเร็วให้บอลไปหน่อยนึงมา โอเค มาลองเลยดีกว่า ไหนไหน นี่ เกม Engine ฟรีนะครับ นี่มาลองดู มาลองดูเห็นไหม เป็นไงทำลูกบอลเด้งๆได้ด้วย แต่เสียงยังไม่ได้ใส่นะ รู้สึกว่ามันต้องเชื่อมกับโปรแกรมข้างนอกนะ ถ้าจะใช้เสียง เดี๋ยวค่อยดูต่อ อ้าว โอเค แค่นี้พอ เอ้าวะ เอ้าวะ เดี๋ยวต้องทำตัวตรวจจับแล้วว่าถ้าเกิดมันเด้งไปเด้งมาแบบนี้นี่ ต้องให้มันสุ่มอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องเพิ่มตัวสุ่มใช่ไหม สุ่มตอนมันเด้งตรงไหนวะ อันนี้สุ่มทิศทางตอนเด้งแกน x ด้วย เอ้า คิดว่ามันน่าจะแก้บั๊กได้นะ เฮ้ย ไอ้ audio เดี๋ยวค่อยไป หาสิ อันนี้ เดี๋ยวนะ result เอาไปใส่ x ด้วย เอามา โอเค เซฟ เอาไม่ต้องอ่ะ ให้มัน random ค่าเดียวกันเลยแล้วกัน มันต้องทำไงวะ มันต้องเอา output 2 อันมาต่อกัน มัน random ทีเดียวก็ได้ อ่ะ ใช้ 2 อันเลย เอามา โอเค ไง เป็นไง อุ้ย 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 อึ๊บ อึ๊บ ไอ้ฮะ เด้งได้แล้ว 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 ต้องพุ่งไป เอ้ย ว้า จบเกม โอเค ประมาณนี้ ว้า ภาพชัดมาก Engine ตัวนี้ ใช้ texture Minecraft <laughs>